พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีหัดน้ำน้ำสิกินก็บ่มีน้ำสิอาบก็บ่มีขอใช้น้ำเขาขอใช้น้ำลาน
ขอใส่น้ำหลาน
ทุกอะไรได้รู้เว้ย
ถูกอีดีได้อลูกเอ้ยเนาะโอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะนี่ผู้ชายผู้นี้เนาะ
เออผู้ชาย
ผู้นี้ผู้หญิง
อันนี้ผู้หญิง
โอ้อยู่บ่เป็นแล้วนี่เนาะ
มีหัดดิน
ดินที่อยู่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
ได้ชามชีเดือน
เพิ่นผางเพิ่นผากมาได้หยังแน่เอา
พักที่เงินนั่นแหละพักที่เงินนี่แต่ว่าเอ๊ะเงินช่องแช่น
เทื่อละเทื่อสองแสน
เธอช่องแช่นอยากชื่อพัดลมก็บ่มีอยากชื่อ กูอันนี้ก็ใช้น้ำเขา
บ่สองแสนนี่มีตู้แบ่งชื่อหยังนำแน่ตู้
ไม่ได้แบ่งไม่ได้ชื่อนมนี่แหละนี่
บ่
มันจะหมดแล้วนี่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 
บ่ชื่อให้ตัวเองกินได้ฮะ
บ่มี
บ่มี
ขอ
อันนั้นหันลาน
ขอแต่ได้หลานได้กินเนาะแม่นบ่
แต่ลานได้กินแล้ว
อ๋อ
แม่หันบ้างคนนี้หันบ่ได้กิน
บ่กินหยังเลย โดยพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่จิตเองขอกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ พ่อพ่อกับบ่จิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคย มื้อนี้วันนี้เนาะอ่าทางบ่จิตเองอ่าสิพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาหาครอบครัวหนึง อ่าถือว่าคนเฒ่าเลี้ยงหลานเนาะ เพิ่นก็ขอความช่วยเหลือเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ สิว่าจังไรล่ะเนาะ บ่จิตเห็นเมื่อวานนี่ก็โอ้เป็นตาสงสารเพิ่นอยู่แต่ว่าค่ำแล้วประมาณนี้แหละเมื่อวานนี่แต่ว่าพาวมื้อ แต่ว่ามื้อนี้มานำกันกับทางบ่แสนเพิ่นนำแน่มื้อนี้ก็ได้เนาะ แต่ก็นัดทางแม่ตู้เพิ่นไว้แล้วว่าสิเข้ามาหาว่าซั่น เดี๋ยวสิเข้าไปถามไทยเบิ่งก่อนว่าเป็นแนวใดเด้อพี่น้องเด้อ ไปซะไปพี่น้องเอ้ยเนาะ อึบอ่านี่เด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านเฮาได้อ่ามีตารางงัวตารางควายเนาะอ่าอยู่แถว อ่าตามตารางเนาะอ่าชนบทบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ มานำกัน อ่ากับทางทีมงานเนี่ยอ่าเบาคำ เบาสลีอ่ามาถามไทยก่อน พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็ได้ แม่ตู้เพิ่นอยู่เฮือนเนาะในเฮือนแล้วน่ะเนาะ ขึ้นโอ้ มามามาขึ้นน้ำกันเด้อเสยเด้อ อ่าขออนุญาตเด้อตู้เด้อ โอ้ย อ๋อ จื้ออยู่บ่ จื้อลูกอยู่บ่ อ่า อ่ะบ่ครับเนาะ ก็ว่ามันเดือมน่ะแม่นอันนั้นเด้อ ก็ว่ามันอันนั้นโอ้นั่งน้ำเด้อล่ะเด้อนั่งน้ำก่อนปึ๊บอ่าเด้อ อ๋อสบายดีเด้อตู้เด้อสบายดี เจ๋งอยู่บ่บ่ครับ
จริง
อยู่กันสามคนนี่
สามคนนี่ลูก
เออ หลานบ่
ลานลูกลูกเช้าเขาปะผัวแล้วให้เนี่ย อย่าขอเงินนำลูก
บ่
เขา จักเขาเขาเหตุงานกันเขาไม่ได้ฝากเงินฝากคำ
บ่ได้หาเงินมาบ่
ฝากแต่ว่าอี แสนนึงพอได้นมนี่แล้วนี่
แสนหนึ่ง พอได้กินนม
พอได้ชื่อนม
แล้วเพิ่นอยากกินนมมันน่ะ เอออีด้าอีด้าบ่ผู้หญิงบ่นี่
ผู้หญิงแม่เขาตาย
แม่ตาย พ่อได้หา
พอขันปะ
พ่อป้าพ่อป้าได้แม่ตาย แล้วแล้วคนนี้เป็น
ลูกลูกชาว
เป็น
ลูกชาวคอยนี่แหละบ่
ฮะ
บ่มีน้อง
ได้ได้ลูกสองคนบ่
แล้วผู้นี้นี่สิ
พอดีหันลูกลูกชาวคือกันเนี่ยหานี่หันแม่
ลูกของลูกสาว
แม่หันใต้ลูกชาวคอยหันใต้
โอ
อ๋อ
้
เป็นลูกกำพร้า
ลูกกำพร้า อีด้าอีด้ามา
เป็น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 ไปได้หรอ
เจ้าชื่อว่าจังได
ชื่อนางคำแก้ว
นางคำแก้ว
เจ้า
เพิ่นว่าอะไรอยู่บ่นี่
ตะกี้หันเบาได้เรา
เดี๋ยวนี้
เราลุ่ม
ล้ม
ล่ม
เราลุ่ม ว่าคุมคุมลาว
ลาวลุม
โอ้
แม่เขาหันเอาผัวอยู่บ้านนั้นคู่เดี๋ยวแม่หันตายจากแล้วมาอยู่น้ำแม่เท่า
แต่ว่าเว้าคุมเล่าบ่เป็นนี่
บ่เป็นแล้วเดี๋ยวนี้หัน
ตะกี้เป็นเนาะ
ตะกี้หันเป็น
อืม
อันนี้คือ เด้อพี่น้องเด้อ อ่าลูกสาวของทาแม่เพิ่นนี่เป็นแม่ของผู้นี้ แล้วบัดนี้อันน่ะป้ากันกับผัวป้ากันกับผัวแล้วผู้นี้น่ะคือ
อืม
อ่าแม่ของผู้นี้น่ะเสียแล้วบัดนี้เนาะ
เจ้า
บัดนี้ลูกสาวอีกคนนึง
อืม
ลูกสาวคนนึงมีผัว
มีผัวแล้ว
ป้ากันอีก
ปากกันดิ
ไปใช่บัดนี้ผู้น่ะ
ไปเวียงจอกเวียงจันทน์ยังไม่ได้ยินข่าว
อืม
อื
ไม่ได้พาเงินพาทอง
ม อืมอืมอืม
ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงพุ่น
ไปเฮ็ดงานอยู่เวียงแล้ว
แม่ตู้หยังก็เจ้าชื่อหยัง
อืม
ชื่อแม่ทะไล
แม่
แม่เฒ่าไร
แม่ไล่
แม่ไล
แม่เฒ่าไล่
เออ
เออจักปีเดียวก็ตู้จ้ะนะ
จักจักปี
บ่จื้อซ้ำเนาะบ่เนาะบ่
<laughs> จักปีบ่จื้อแล้ว
บ่
จักซ้ำนะ
ลูกเอ้ย
บ่จื่อว่าจักปีซ้ำเนาะ
บ่จื้อตั้งแต่เอาผัวตั้งแต่น้อยๆ
อืม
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 ตั้งแต่ยังบ่ทันชวนว่าบ่มีบ่มีโรงเรียนตะกี้หั่นนะ
โดยโดย
เอาลานเอาลานทั้งสองคนเลยนี่ตั้งตั้งปีแล้วนี่ แต่หึงเลย
ตั้งแต่หลายปีแล้ว
โอ
เลี้ยง้เลี้ยงหลานสองคนผู้เดียวบ่
เลี้ยงหลานสองคนผู้เดียวนี่แล้ว
เอาเอาอัน แม่เพิ่นไปใช้ซะ
แม่นี่
ว่าแม่ผู้นี้นี่เด้ไป
แม่แม่ผู้นี้
แม่ผู้นี้หันไปหาเงิน
หาเงินเด้
ไป
หาเงิน
เออ
หาเงิน
อืมไปหาเงินแล้วผาก
หาเงิน
อืม
ผัดบ่มีเงินบ่มีคำเลยผากขอเงินนำลูกแล้ว ว่าอยากชื่อนมอยากชื่อแนมแล้วพูดจีหลอกจีหลอมาแต่ว่าอีกมันยากหลานนี่
บ่ กินนมยังนี่นะเพิ่นกินนมยัง
กินนมพุ่น
กินนมพุ่น
อืม
แม่ตู้หาเงินได้ไดซะ
ไม่ได้หาเงินก็ทาเงินนำลูกนำเต้าให้แล้วเขาบ่ฝากเงินแล้วขอเงินนำหลานนี่แล้วพอใดใจช่อย
โอ้ บัดนี้เข้าได้ซะ
เขา เขาหัน
อืม
หันแล้วพันบ่มีหันหากินนี่แล้ว
หากินแบบไรตู้
คอนี่แล้ว
หาขอ
อืมคอแล้วคันขาดคืนแล้วคอกินนี่แล้ว
โอ้บ่ได้เห็นหน้าเลยเนาะ
เฮ็ดน้ำทำบลายหน้าเป็นให้
นาแปดให้
เจ้า
นาก็เฮ็ดหลานก็เอา
ละ
เนาะ
ลานก็เอานาก็เฮ็ด
เฮ็ดได้
เขาก็ไปหาคอเคยขอบ่เขา
คอคือกัน ไปคอคือกันบ่ว่าบ่บ่แม่นเว้าเว้าอำเด้อ
อ๋อ
อืม
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ อันนี้เอาเอาผู้ตู้เด้ ผัวเจ้าน่ะ
พอตัว ขอยหันป้า
พากันบ่
ป้ากันพูดอยู่ ป้า
อ๋อ
แต่กี้หันอยู่นำกันแต่กี้อยู่นำกันแล้วก็ว่า
ยืมกัน
เพิ่นกินยามา
กินยามา
กินยามาแล้วหาเรื่องว่าไม่ตู้นี้มีพอบอกมีพอว่าวแล้วคอยเมื่อ้หันหลัง
โอ โดยโดย
เหือนล้านหันนันเหือนแม่
อืม
ผัดแม่หันเชียชีวิตแล้ว
บัดนี้ก็เลยอยู่กันสองคนกับนี่เนาะสามคนเนาะบัดนี้เนาะ
ชามคน
เจ้านอนใช้แค่พากันนอนใช้แค่สามคน
อย่านอนอยู่พุ่นมาหานอนเออ
เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้บ่หานอน
มาหานอนน่ะนี่
เอ้า คือมีมุ้งมีม่านข้างในเหรอ
มีมุงหันมาหานอน
หากบ่หานอน
บ่มีผู้ชาย
ย่านบ่
ย่านแล้ว
อืมเอ้านอนอยู่ไส
เนาะ
นอนเฮือนเขา
ขอนอนขอนอน
ลาน
ขอนอนนำเพิ่น
เออขอนอนนะเพื่อน
ขอนอนอยู่เฮือนเพิ่น
ขอนอนนะเพื่อน
เป็นจั่งใดคือย้าน
เออ
ยานให้แล้วเฮาผัดมาเฮาบ่เห็นตาบ่เห็นหันลูกเอ้ยเพิ่นกินเพิ่นลิ้นหันปะเฮาผัด
อ๋อ
อ๋อ
บ่จักกลางค่ำกลางคืนเฮาบ่ผัดบ่ฮู้
โอ
แบบนั้น
้ แต่ว่าอันนี้นะเป็นพื้นของตัวเองเลย
เออเป็นเฮือนของตัวเองเลย
ที่ได้ค่ะ
ไอ้ช่าง
ที่ดินนี่ที่ดิน
ที่ดินบ่มี อยู่น้ำลาน
เอาบ่ได้มี อยู่โอ้ที่ดินเขาเจ้า
ดินเขาเจ้า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีหัดน้ำน้ำสิกินกับบ่มีน้ำสิอาบกับบ่มีขอใช้น้ำเขาขอใช้น้ำลาน
อื
ขอใส่น้ำหลาน
ม
ทุกอะไรได้รู้เอ้ย
ทุกอีดีได้อลูกเอ้ยเนาะโอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะนี่ผู้ชายผู้นี้เนาะ
อืม
เออผู้ชาย
ผู้นี้ผู้หญิง
เออนี่ผู้หญิง
โอ้อยู่บ่เป็นแล้วนี่เนาะ
มีหัดดิน
ดินที่อยู่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่มีดิน
แต่ว่าเฮือนนี่คือเฮือนเพิ่นนี่คันว่ามีผู้ชายเนาะหรือว่าจังใดนี่คือเพิ่นอยู่อยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอยู่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่หารอยู่เนาะ
อยู่ได้
โดย
ประหารแล้ว
อืม แล้วแม่ตู้ขออยู่น้ำเพิ่นนี่คือเป็นจังได๋จะเอาข้าวน้ำซ้ำปลากินน้ำเพิ่นบ่
บ่
ฮะ
คันชูว่าบ่มีอะไรหันคอนั่นกินน้ำ
บ่
ลาน แบบนั้นนะ
สมมุติว่ามีข้าวเด้
ถ้ามีข้าวหันเอาไว้ตาม
เอาไว้ต่าง โอ้ ไม่ยังนะเฮ้อเออ จักปีได้อครับพุ่นนะ
ปีปีสี่เดือนแล้ว
ปีสี่เดือนผู้นี้เด้
วันนี้หันโอ้ยหลายปีแล้ว
อ๋อ หลาย
กลาง
หลายได้เจ็ด
ปีแล้ว ประมาณเจ็ดปีเนาะ
เจ็ดปีแล้วแล้วคนไทยเคล
กลางเว้นนี่แม่นพากันมาอยู่นี่ที่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นี้ตอนเว้นเนาะ
ตอนเว้นหันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่นะนี่
มานอนดินอยู่นี้
กลางคืนหันคืนนอนอยู่พุ่นกลางเว้นหันอยู่พี่
เออ
โดย
บ่กล้านอน
บ่กล้านอนชวนว่าเขาชวนว่าเฮานอนแล้วเฮาปัดนอนกับหลานชะชามคน
บ่กล้านอนนะก็เลย
ผัดเฮาเป็นผู้หญิงผู้หญาเนี่ยมาห้านแล้ว
อืม น้อง
อืม
วันนี้ลูกสาวไปหาเงินน่ะ จักปีแล้ว
กูตั้งแต่ บักอันนี้ ได้ชามสี่เดือน
เพิ่นผางเพิ่นผางมาได้อย่างนี้เอา
อืม
พักตีเงินนะแล้วพาตีเงินดีแต่ว่าเงินช่องแช่น
เธอละเธอสองแสน
เธอช่องแช่นอยากชื่อพัดลมก็บ่มีอยากชื่อ กูอันนี้ก็ใช้น้ำเขา
บ่ สองแสนนี่ไม่ตู้แบ่งชื่ออย่างน้ำเนตู้
ไม่ได้แบ่งไม่ได้ชื่อนมนี่แล้วนี่
บ่
มันยังหมดแล้วนี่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 
บ่ชื่อให้ตัวเองกินได้ฮะ
บ่มี
บ่มี
อันนั้นหันลาน
ขอขอแต่ได้หลานได้กินเนาะแม่นบ่
พอที่ลานได้กินแล้ว
เออ เดี๋ยวพวกนี้ดิฮะ
แม่หันป้า
อ๋อ
หึ
คนนี้หันไม่ได้กิน
บ่กินหยังเลย
ไม่ได้กิน
ข้าวเดี๋ยวนี้เด้เจ้าน่ะ
เขาหัน
แม่น
มันเขาอย่างน้อยนึงเขาได้ดอก ได้ดอกสองถ้วยสามถ้วย
แต่หนึ่งหนึ่งกินเนาะ อ๋อ
สมมุติว่าอันเบิดได้บัด
วันวานโอ้ยจักที่ไปหาทางไหนแล้วไปจักแล้ว
จักไปทางไหนติจัก
ขอชื่อแล้ว
ลานก็ของแอวอยู่เนาะ ไอ้เจไปนำได้นี่เนาะ
ของแข็งของขาอืม
จิ มาเล่นแล้ว
แม่น
มา มามาวะได้ไหม
บ่ไปแล้วบ่ไปแล้ว
แนวนะ สาธุมาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออ อีหล่าหยังก็ ชื่อว่าจังได
นางคำแก้ว
นางคำแก้วนางคำแก้วเอ้ยมานี่
อ่ะ ตีตีอันเนี้ยตีปิน ปินไม้เหรอ
เห็นบ่ป่าลุงฮะเห็นบ่
โล
เห็นบ่
เอ่อเห็นป่าลุงบ่
เบิ่งดีดีอ่ะเออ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 
อืมโอ้เป็นผู้ชายต้องนั่งงามๆเนาะ
เออเออนั่งดีดีลูกเออนั่งดีดีเออเออ
เอ อ ทั้งพ่อทั้งแม่บ่มีผู้นี้เนาะ
อืมบ่มี
อ่า
พ่อหันเด้อพ่อหันกินเหล้า กินยามา
อ๋อ
แล้วคอยมาให้อยู่น้ำ พ่อหัน
อ๋อ ผู้นี้นี่คือ แยกกัน
เนี่ยกันเฮ็ดไม่เฮ็ดนั่งดีดีลูก
เมื่อยบ่ตู้เอาหลานนี่
โอ้ยเหนื่อยเฮ็ดได้ได้หลานเลย
เอ่อ เมื่อยเนาะ
อืม บ้าอีก
อืม
เหนื่อยแต่ หลานตัวเอง อ่านอย่าเอาน้ำใหม่ไปน้ำน้ำ
อยากว่านำบ่
<laughs> เพิ่นอยากเอ่อร่มน้ำเนาะ
เออ
เอ่
เอออยากลมน้ำ
อ
เออยังไงเนาะ
อืม
อยากว่าอยากให้เล็กน้อยบ่ให้ได้เนาะ
แม่แม่
มาเฮามาให้
อ่า
อืม
จ้า
เนี่ย
เจ้าจะกินนมบ่
<laughs>
นมเจ้าสิเบิดได้นี่แม่นบ่
กำลังเนาะกำลังสิเฮียน
อืม
เด็กน้อยกำลังเฮียนจอนะว่าได้ก็ได้
อืม
แม่
เจ้าถ่าเฮาเบิดมื้อบ่มื้อนี้
นกแก้ว
ทาแล้ว
เอ้ยกะบาปเราเนาะ
ข้างว่าทาเด้อ
โดยโดยโดย
ว่าพาทาว่า อะไรเงี้ยว่าลูกว่าทาได้
แม่นแม่น
ทางทางวจิตมาว่านี่บ่
เลย
แม่ พอดีว่าไป
อ๋อ
ไปพ่อเราเฉย
อยู่นี่แล้วเราขอความช่วยเหลือนำแน่
ๆเออ
อย่าเล่นลูกนะนั่ง
คือเห็นสิแล้วนี่น่ะเด็กน้อยเนี่ยเห็นบ่อ้ายหัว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  เมื่ออยู่น้ำบ่าวบ่ซะฮะ
อืม
หึ
อ๋อทรงผม
ทรงผมวัยรุ่นเลยนี่เนาะทรงผมตีเมียเลย
ช่วงผมจิรอเนาะช่วงจิรอ
ทรงจิตรอ
เออ
อ่า นุ่มชื่อนุ่มในไหนก็
เช่นชามสิบห้า
แสนสามสิบห้า
เพิ่นกินนมหยังนี่
ลงพง
เออนมผง
ชื่อมันในไหนก็
ซีซีเล็กบ่
ชื่อนม สดีแดกบ่มีกล่องมันบ่ตุ
แม่นบ่
เราจักอยู่บ่
บ่
บ่
มีกล่อง
แม่นบ่
บ่มีกล่องบ่
แม่นบ่นมซีเล็ก
จังว่าเด้อเนาะ
โอ้
ซีเล็กนี่นั่นอยู่เนาะ
ยเนาะ
มันที่ได้ก็ดึกแต่เย็นประมาณนี้จ้ะ
แม่นสอง
เออ
เดี๋ยว
อย่าง
แม่ฉันจังนั้น
ใดก็เจ้าอ้าอ้า
อ้
โอ
หัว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 
าย
้
พ่อเมื่อวานนี่ว่าฉันขอความช่วยเหลือแหน่ยังให้ช่วยหยังตุฮะ
อย่าช่วยอย่าคอน้ำ น้ำมาดอกน้ำมาดานมาแล้วกับ อย่าให้เฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานมาแล้ว
เฮือนก็บ่แม่นที่ตัวเองบัดนี้
อืม
นั่นแหละอย่าคอ
บาดาลก็บ่แม่นที่ตัวเองบัด
เออมันเป็นที่ อยากอยากได้อันอย่าคอดินตอนตอนอยู่แล้ว
อันนี้มันเป็นดินไผก็
ดินลานนั่นแหละ
ปลูกไว้แต่หึงแล้วเฮือนนี่
ปุกหะไว้ที่หึงเลยเด้อ
ขอเพิ่นอยู่แต่ใดมา
เออพันมึงอะไรไม่ปุกในนี้เลย
อ๋อ อ๋อตะกี้เจ้าก็อยู่นี่บ่
ตะกี้หันนะเฮือนหลังแม่อยู่นี่ตะกี้หันพุ่นเฮือนคอย
เจ้าไปอยู่น้ำผัว
อื
เออไปอยู่น้ำพัวผัดผัวในห้าเรื่องห้าลายคอยมี
ม
เพิ่นเพิ่นกินยามาเดี๋ยวเพิ่นห้าเรื่องว่าคอยมีประบอกไม่เคยประว้าวมา
อ๋อ
มีแต่ยาปาดคอพัดกลางคืน
อืมอืมอืม โดยโดยโดย
พัดมาหานแล้ว
เดี๋ยวนี้เราอยู่คนเดียวบ่เดี๋ยว
อยู่คนเดียว
อ๋อ
อืม
เนาะ
อันนั้นแม่นี่มาหันอยู่
อืมอืมอืม
เพิ่นกินแล้วเพิ่นสิหันอยู่บ่ลูกเอ้ย เพิ่น
คำมานี่คือไปอยู่เพื่อนพระเจ้าได้เนาะ
อืมอันนี้ยังปะยังทันไปจะหน่อยหัน
โดย
อืม
มาไว้เขาแล้ว เอาเพอัดเอาไว้พักประตูแล้วไปแล้ว ปะเอาไว้ดอกไผ่แล้ว
อืม
แต่ว่ากลางเวียงกลางเวียนนี่เราเราอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
กลางเว้นหันอยู่นะนี่
เปลี่ยนเบิด
แต่ว่ากลางคืนน่ะบ่อยู่เนาะไปนอนนำเพิ่นกับเจ้า
เออกลางคืนหันบ่ได้อยู่กลางเว้น
พัดลมบ่
พัดลมก็บ่มี
พัดลมก็บ่มีเนาะ
อืม
อืม
ว่าง่ายก็คือข้าวน้ำซ้ำปลาบ่มีเนาะอ่าพอได้
บ่มี
อ่ามีก็ได้กินนำกับเจ้า
อันนี้
แม่น
ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็พิจารณาเบิ่งเบิ่งไปนำกัน
โดยโดย
แม่น
อ่าในเรื่องของทางแม่ตู้เราสิได้นี่นะ
อ่ะกิน
เนาะยังดีที่แบบ เพิ่นผู้นี้โอ้เนาะ
เอาอย่าเหยียบ
เงียบๆผู้นี้
อย่าเหยียบโอ้ย
เข้าใจบ่เว้าอยู่บ่ฮะเข้าใจอยู่บ่
ดังบ่ล่ะ ดังบ่อืม
เข้าใจอยู่
อืมกระจายเยอะเงินอัวเนาะ
อย่าเออ
เข้าใจอยู่
ใจเด้อ
<laughs> เออ
เราโหคือกัน
เจ้าอยากกินหยัง หึ เจ้าอยากกินหยัง
ขนมมาล่ะ
เว้าด้วยหาเว้าด้วย คำเว้าสิเอาเงินให้ฮะ
ขนม
ขนมว้า
โอ้เราแจ้งเป็นหยังแม่น
แบบ คักปานหยัง
เว้าเล่าแจ้งปัญญา
ขนมบ่ซั่น
ขนม ถ้ายังแซ่นี่ เพิ่นเพิ่นนี่ชื่อหยังก็
ชื่อทวัน
ทวันทวันเจ้าจะกินขนมอยู่บ่ ว้
<laughs>
อืมบ่ซื่อ
า
หัว
แขกเนาะ เจ้าเฮ็ดได้เฮ็ดหยังช่วยตู้ฮะ เฮ็ดหยังเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว
ฮะ
ว่าป่ะ
งัวจักตัว
เอาเลี้ยงงัวป่ะ
เลี้ยงงัว
เลี้ยงงัว งัวจักตัวตู้
เลี้ยง งัวอาหารตัวนึง
ตัวเดียวคือบ่เอาหลายนี่
โอ้ยตัวเดียวหาแล้ว
บ่
<laughs>
อยากได้หลายอยู่สิหรอกเนาะ
ไปเอากู
อ้าเครียดแล้วบัดนี้ ไล่ลงทั้งอ้อมแล้วบัดนี้น้องวันนี่ น้องวันนาบ่
ถอน อย่าไปลูกอย่าไปอย่าไปฉันให้เขาหาย
อืม
อายหายเลย
มันเจ็บเป็นดินนู่นได้จ้ะตู้
อย่าเป็นเอ็นอุ่นหัน ชุกชลานี่บ้านคำแร่นี่แล้วพอได้ชื่อ
สลา
อืม
ชื่อชวนว่าชิโร่ บ่ได้เป็นอะไร
บ่ เออ
บ่ได้เป็นบ่ได้เจ็บบ่ได้ชู
โอ้ยังยังโอ้เทวดารักษาเนาะ อ่าบุญคำนำสู่
เวลาถืออันนั้นนะถือพระ
แม่นบ่โอ้
ถือศีลธรรม
อืมอืม อืมที่ได้นี่เด็กน้อยเราเนาะ
อืม
อืม ที่ได้ของข่อยได้แล้วบ่ เออ เออ
เยอะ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 
เนาะก็คือเว้าได้พี่น้องเอ้ยหลักๆเลยกับข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ แต่ว่าในเรื่องบนพักบนเช่าเรานี่ก็คือเว้าแหละเฮามาหาเราครั้งแรก
แม่น
อ่าก็สิยังเว้าเว้าบ่หลาย เฮาต้องพังเบิ่งว่า เอฟ ซี เนาะ หรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพิจารณาเบิ่งก่อน
พิจารณา
เจ้า
ว่าทางลูกเองก็บ่มีคือกันเนาะ
แม่นแม่นแม่
โดย
อ่าคันว่าสิแบบซอยเฮือนเป็นดังซอยที่ชื่อที่เป็นทางแบบนี้นะ
บ้าน
อ่าเจ้าน้ำเจ้าในเนาะ
เจ้านำเจ้านาย
ก็บ่มีทางลูกก็ได้เนาะ
อืมมีแต่ว่ามาถ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งแต่ว่าหลักๆเพิ่นนี่คือหนุ่มเลย แม่นบ่
แม่นตะกี้หัน ตะกี้หันไปเฮ็ดงานพูนอยู่เวียงจันทน์แม่นี่
อ๋อ
ย้อนมันบ่มีหันได้ไปเฮ็ดงานไปแบก
อืม
อืม
กล้วย
แบกกล้วยผู้หญิงนะแบกกล้วย
แม่นี่แหละไป
เจ้านะอ๋อ
ไปแล้วได้ยินข่าวว่า ลูกชาวหันเสียชีวิตเดี๋ยวกลับเมื่อ
คนนี้
บ่ได้ไปเลยทอน
อืม
เสียชีวิตอยู่ใช่ตู้
นี้เลย อยู่บ้าน บ้านนันคูเขาพูดแล้วบ้านนันคู
มัน มันผัวพุ่นบ่
เออผัวเพิ่นนั่นแล้ว ได้ยินข่าวเขาโทรมา
เสียชีวิตอยู่บ้านผัว
ว่าเมื่อนะ
เพิ่นเป็นหยังเพิ่นเป็นหยัง
เออ เป็นชวนว่า เลือด เลือดออกลาย
เล่นออนไลน์
แล้วมันมีไพรเบิ้งนะ
มึงไปเบิ่ง
อืม
เออ
เจ้าก็บ่ทันใจลูกจับ
เออบ่ทันใจลูกฉันนะ
บัดนี้งานศพนี่คือคืออยู่ไสบัดอยู่พุ่นบ่
อยู่พูดหมด
อื
เจ้าฮู้ว่าลูกเสียเจ้าเป็นจังได๋บ่
ม
พูดเมื่อ เพิ่นให้หันพลีสองล้าน
สองล้าน
สองล้านเพิ่นช่วยหาอยู่พุ่นนะนะถ้าเกช่วยหา
อ๋อ
แล้วเงินข่าวก็ เขาว่าแล้วเมื่อกลับเมื่อ กลับเมื่อแล้ว
แต่เพิ่นบ่เอาบ่ลูก
อันนี้หันคอยมาให้
แม่น เจ้าบ่ให้
คอยมาให้ เขาอยากได้นะคอยมาให้เขายันเขาจะมาทัวเพิ่นพอเขาชนีสิขา อีก
อ๋อ
เขามาให้
บ่ให้
บอ
ถูกก็อยู่นำแม่ตู้เนาะ
ทุกก็ตาม กินลงหมอกลงไม้ก็ตาม
โอ
มาให้ปะ
้
อืมอืมอืม
เขาเลี้ยงเอาเองทุกก็ตามยากก็ตามเขาเลี้ยง
อืม แต่ว่าบัดนี้น่ะข้าวบัดนี้เนาะข้าวยังยังบ่มีเนาะเจ้าก็เนาะ
เขามีแล้ว
เฮ้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้น่ะทางบ่จิตมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะกับทางทีมงานเฮาแหละ อ่ามาพ้อมาเห็น ก็เดี๋ยวนี้ก็บ่จักสิหาเงินได้ใดเดี๋ยวนี้ เอาเดี๋ยวนี้เจ้าหาเงินได้ใดเดี๋ยวนี้
บ่จัก จักสิหาแบบไรมาจากปัญหาแล้ว
มีแต่เอาหลาน
ไม่ได้เอาลานนั่นแล้ว
โอ
มาจากปัญหาแล้ว
้ อืม
นะ
เอ้ยคนน้อยเอ้ยเนาะได้บ่คำเวลาเวลาบ่จิตโอเคแล้วบ่
อ่าๆๆแม่น
โอเคเนาะ
พุ่นแหละเสด้อตู้เด้อ
แต่มื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละ
เจ้าเจ้า
มื้อหน้ามื้อใน
มื้อหน้ามื้อในอ่าบ่จิตได้ฟังคำตอบจากทางอาณา
เจ้า
อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่า เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเบิ่งเนาะ
โดย
เจ้าเจ้า
สิเป็นการช่วยเหลือแบบใดอ่าหรืออันนี้ก็ยังยังบ่จักเทื่อเนาะ
เจ้า
โดย
แต่ว่าคือมื้อนี้ทางลูกเองก็สิให้ เงินแม่ส่ำใดส่ำหนึ่ง
เจ้าเจ้าให้ทำไรก็เอา
อ่าพอช่วยเหลือเบื้องต้น
เจ้า
ทางลูกเองก็ให้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
เจ้า
คือเห็นสิได้เอ
อย่ายอกอ้ย่ายอก
ยหยอกกัน เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
อย่ายอกอย่ายอก อย่ายอกอย่ายอก
มีเงินบ่เนาะบ่จิตเองก็ได้ อืม
ดีดู
อันนี้ให้ตู้ไว้ซื้อขนมเด้อ
เจ้าเจ้า
ให้กับทางหลานน้อย
เจ้า
นางนางก็คนนี้
จังหวะนะ
นาง นางคำแก้ว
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 โอ้
นางคำแก้วเอ้ยเฮ็ดได้เอา
กับข้าววันบ่
จ้า
ตุจ้าดูตุจ้าก่อนสิ
<laughs>
เอานบ
ได้ได้พี่น้องเอ้ยเอาเด้อแม่เด้อ
เจ้า
เออครับเอา อันนี้ก็เป็นน้ำจิตน้ำใจเด็กๆน้อยๆของทั้งลูกเด้อ
อย่ารีบเอาตะปูเอา
ตะกู้ตะกู้อ้าวตะกู้อ้าว
ไปเสียเฮา
นางงามๆนางงาม
ป้าซะเนาะพวกเฮาก็สิได้
เออ
ๆ
เออไปไป
ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องเนาะ
เออมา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 สวัสดีพี่น้องเลยมามาไปไปไป
ป้าซะพี่น้องเนาะ
มาดีมาดี
อืม
พุ่นแหละบัดมื้อหน้ามื้อในพุ่นแหละมา
มื้อหน้ามื้อในเด้อตู้เด้อ
เซเว่นแน่
เจ้าเจ้า
อันนี้ขากลับเมื่อพี่น้องเนาะ
อ่าขากลับมา
เจ้า
ค่ำ
แต่เวียกแต่งานพี่น้องเอ้ยเนาะอืมเฮ้ยถ่ายรูปก่อนมานั่งลงอันนั้นบักหลาคำแพง
เกือบอยู่พี่น้องเนาะ
เออเด้อเด้อหนึ่งสองอึ๊บ อืมโอ้ยเนาะ ใช้ตู้อันนี้บ่เฮือนน่ะ
อันนี้แล้วหัว
นั่งตอนเว้นนี่มันอยู่นี้เนาะ
เจ้า
แต่ว่าเฮือนนี่บ่ได้หัวแล้วว่าเฮือนนี่
หัว
ฮะ
หัวทำอะไรหัวไม่ได้ พระอะไรแล้ว
พระมันพระเนาะอ๋อมันพระมันพระ เฮ้อเด้อ ผู้คุมอยู่คุมกินเนาะอยู่นี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮ็ดอยู่นี่บ่ คือไปเด็กวิ่งนัวเจ้าได้เหรอ
เป็นเอาเป็นไหนประเด็นเป็นหนัวก็อยู่ในนี่เลย
ครบอยู่บ่ครบอยู่บ่
เออครบอยู่
มีอยู่มีอยู่
เออมีอยู่
หาเงินซื้อ
เออหาเงินแล้ว
เฮ้อเนาะอ่านี่เด้ข้าวน้ำซ้ำปลาเราพี่น้องเอ้ยติ๊บข้าวเตรียมน้ำเราเราอยู่นี่อยู่
มีอยู่
เออแต่ว่านอนนี่คือเด็ดขาดเลยบ่กล้านอน
เออปากกานอน
อ่าบ่กล้านอนเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ไปเด้อบักหลาคำเพงเมื่อน้ำบ่าววะล่ะฮะ หมาหน่อยนี่เออ ตีหัวคนก่อน เออแค่ในบ่ลื้อเนาะ
เออไปดู
บ่ลื้อบ่ดื้อแล้วก็บ่ให้ เจ็ดเดือนบ่
อันนั้นปีสี่เดือน
ปีสี่เดือน หาเบิ่งเด้อระวังลมปองเด้อ อึบอึบอ๋อเบิ่งเด้อแม่ตู้ขออนุญาตส่องเบิ่งในตู้เด้อ
สองเบิ่งโลด
อืม
สองเบิ่งโลด
นี่เด้ โอ้นอนเราบ่กล้านอนดีเด้พี่น้องเอ้ยเนาะน่ะ โอ้ยเนาะไปไปซะเด้อ
เออโชคดีโชคดี
โอกาสหน้าโอกาสในลูกสิมาหาเด้อ
เจ้า
โอเคโอเคเอาตู้เอาสบายดีไหม อ่าสบายดีสบายดีสบายดีน้องคำแก้วสบายด
สบายอ่ะสีบายดีเอาอันยายสบายดี
โอ้ยสบายดีท่าวัน
เออสบายด
อ่า
ี
โอ้ยเนาะอ่าดูมันยังชานี่
ก็ดู
แกงกระดูกโอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้นี่เนาะบอกมาใส่หิวเข่าเลยพี่น้องเอ้ย โอ้มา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 สมา นี่แหละเนาะอ่าอยู่เพื่อนอยู่ซ่านแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สีประมาณนี้แหละ อ่า ไฟแล้วต่อมาแต่เฮือดนี่ได้มึงนี่เนาะบ่ครับ อ่าไปไปไปซะเนาะ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะทางบ่จิตเองก็สิได้ขอตัว อ่าจบคลิปก่อนเนาะอ่าผิดพลาดประการใด อ่ากราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนโอ้ย อ่ามีแต่ว่า อ่าจึงใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าผู้รักผู้ใหญ่ อ่าพิจารณาในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นจังใดทางครอบครัวเพิ่นเนาะ อ่ามีหยังก็จังว่ากันอีกเทื่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้มันค่ำแล้วบ่จิตเองสิได้เมื่อก่อนไกลเติบได้พี่น้องเอ้ยเผื่อเมื่อฮอดนี่ก็ได้เนาะเอาอยู่ดีไม่แห้งขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี อ่ะ